Gypsy'sQueen สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงประจำเดือนของคนเกิดในแต่ละวันนะคะ การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ การดูดวงครั้งนี้อาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับใครก็ได้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าดีนำแนวคิดและข้อดีกลับไปใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ดีวางไว้หรือไม่ต้องรับไปค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะค่อนข้างมีความวิตกกังวลหรือว่าครุ่นคิด จากสภาวะปัญหาเรื่องการฝืดเคืองของการเงินที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งรายรับที่เข้ามาอาจจะไม่เพียงพอในเรื่องของรายจ่าย เพราะฉะนั้นต้องวางแผนและจัดการให้ดีๆนะคะ ไม่แนะนำให้ลงทุนหรือว่าไปเสี่ยงโชคอะไรในช่วงนี้นะคะ หรือถ้าใครมาหยิบยืม ไม่แนะนำให้หยิบยืมนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเบี้ยวหนี้ได้หรือว่าไม่คืนเงินเราได้นะคะ ช่วงนี้ต้องผ่านสภาวะช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ เดือนนี้ เพราะว่าเราค่อนข้างจะคาดหวังแล้วก็รอคอยในเรื่องของการเคลียร์หนี้สินหรือเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบในเดือนพฤษภานี้ค่ะ ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปตั้งใจทำงานแล้วก็ช่วยกันกับคนรักนะคะ มุ่งมั่นในการทำงาน ตอนนี้อาจจะห่างเหินกันไม่ได้ดูแลในเรื่องของจิตใจกันมาก เพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ศักยภาพทั้งหมดที่มีอะค่ะ ในเรื่องของความรู้ความสามารถปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงาน แล้วก็การวางแผนที่ดีในการจับจ่ายใช้เงินนะคะ จะทำให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ